วันนี้เราจะมาลองเดินทางเข้าไปในโลกแห่งจินตนาการด้วยกันนะครับ มาฟังตำนานเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของมหานครที่ไม่เคยรู้จักเงา แล้วก็วันที่ความมืดมิดได้เดินทางมาถึงเป็นครั้งแรก เอ เคยลองจินตนาการเล่นๆกันไหมครับ ว่าถ้าเกิดว่าโลกของเราเนี่ยไม่มีกลางคืนเลย มันจะเป็นยังไง ลองนึกดูสิครับ ไม่มีเงา ไม่มีความมืดอะไรทั้งนั้น มีแต่แสงสว่างจ้าตลอดเวลาเลยนะ โลกแบบนั้นมันจะสวยงาม หรือว่ามันจะน่ากลัวกันแน่ เรื่องที่เราจะมาค่อยๆ คลี่คลายกันในวันนี้เนี่ย ก็เริ่มต้นจากคำถามง่ายๆ แบบนี้แหละค่ะ เอาละครับ เรามาเริ่มออกเดินทางกันเลยดีกว่า เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นในดินแดนที่ชื่อว่าเอลิเซียมครับ แล้วตรงใจกลางของดินแดนแห่งนี้เลยนะ มีมหานครหลวงที่สวยงามวิจิตรมากๆตั้งอยู่ เมืองนี้มีชื่อว่าโซลาริสครับ อยากให้ลองหลับตาแล้วนึกภาพตามกันดูนะครับ เมืองทั้งเมืองเลย อาบไปด้วยแสงตะวันที่แสนจะอบอุ่น ตลอดเวลา โซลาริสก็คือเมืองแบบนั้นเลยครับ แสงสว่างของเมืองเนี่ยไม่ได้มาจากดวงอาทิตย์ดวงเดียวนะ แต่มีถึง สาม ดวงเลย คอยผลัดกันส่องแสงเจิดจ้าอยู่บนฟ้า ส่วนตึกรามบ้านช่องต่างๆ ก็สร้างจากคริสตัลแล้วก็ทองคำมันก็จะคอยสะท้อนแสงวิบวับไปทั่วทั้งเมืองเลยครับ และเพราะแสงที่ส่องมาจากทุกทิศทุกทางนี่แหละ สิ่งที่พิเศษที่สุดก็คือโซลาริสเป็นเมืองที่ไม่มีเงาเลยแม้แต่นิดเดียว วิถีชีวิตของผู้คนที่นี่ก็ผูกติดอยู่กับแสงสว่างนี่แหละครับ พวกเขามองว่าแสงสว่างคือทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ เป็นตัวแทนของความดีงาม ความสมบูรณ์แบบ ความบริสุทธิ์ ในทางตรงกันข้าม เงาเลยกลายเป็นสิ่งที่พวกเขาเกลียดชัง เป็นสัญลักษณ์ของความชั่วร้าย ความไม่สมบูรณ์ แล้วก็เป็นทุกอย่างที่น่ากลัวสำหรับพวกเขาครับ แต่ว่าถึงเมืองทั้งเมืองจะสว่างไสวแค่ไหนก็ตามนะครับ ในมุมที่สงบที่สุด ลึกเข้าไปในหอสมุดต้องห้าม ยังมีนักปราชญ์ชราท่านหนึ่งใช้ชีวิตอยู่อย่างเงียบๆคนเดียว ชื่อของท่านคืออาร์เคสครับ ท่านเป็นคนดูแลคำทำนายโบราณฉบับหนึ่ง ซึ่งมันบอกเล่าความจริงอีกด้าน ความจริงที่ชาวโซลาริสเนี่ยลืมไปนานแล้ว แล้วในคำทำนายนั้นน่ะก็มีถ้อยคำลึกลับจารึกเอาไว้ว่า ยามเมื่อแสงสว่างลำพองใจ พี่ชายผู้หิวโหย จะกลับมาทวงถามส่วนของตน โอ้โห เป็นคำทำนายที่เหมือนกับเป็นเงาจางๆ ที่กำลังทอดทับลงบนมหานครที่ดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบแห่งนี้เลยนะครับ แล้ววันนั้นก็มาถึงจริง ๆ ครับ วันที่คำทำนายเริ่มกลายเป็นความจริงขึ้นมา การมาเยือนของพี่ชายผู้หิวโหย ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างช้าๆ และเงียบเชียบ ทุกอย่างมันเริ่มต้นขึ้นตอนที่ดวงอาทิตย์ดวงแรก ค่อยๆ มืดลง เหมือนกับ เออ มีอะไรบางอย่างกำลังกัดกินมันเข้าไปช้าๆ เลย จากที่ท้องฟ้าเคยเป็นสีทองสวยงามนะ ตอนนี้มันกลายเป็นสีเทาๆ ทึมๆ ไปหมดเลยครับ แล้วอากาศก็โอ้โห เย็นลงแบบเฉียบพลันเลยครับ เย็นจนขนาดที่ว่าน้ำพุศักดิ์สิทธิ์ที่เคยสวยงามเนี่ยกลายเป็นน้ำแข็งไปเลย แล้ววินาทีนั้นเองครับ สิ่งที่ชาวโซลาริสไม่เคยเจอมาก่อนในชีวิต ก็ได้ปรากฏตัวขึ้น นั่นก็คือ เงา เงาแรกที่ทอดตัวลงบนผืนดินของเมือง แต่นี่มันไม่ใช่เงาธรรมดาแบบที่เราเคยเห็นกันนะครับ เงาพวกนั้นมันบิดเบี้ยว มันเคลื่อนไหวได้เองเลย เหมือนมีชีวิตเป็นของมันเอง แล้วสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือ เงาพวกนี้ดูเหมือนจะดูดกลืนเอาความกลัวของผู้คนเป็นอาหาร แล้วก็ค่อยๆ กลายร่างเป็นอสูรร้ายที่คืบคลานไปทั่วเมืองเลยครับ เหล่าอัศวินแห่งแสงก็พยายามสู้สุดใจเลยนะครับ พวกเขาระดมยิงปืนใหญ่พลังแสงอาทิตย์ใส่ความมืดมิดนั้นเข้าไป แต่ผลที่ได้กลับตรงกันข้ามเลยครับ ลำแสงที่สว่างจ้ากลับถูกความมืดดูดกลืนหายวับไปเลย เหมือนกับว่าแสงสว่างเป็นอาหารอันโอชะของมันยังไงอย่างนั้นเลยทำให้มันยิ่งเติบโต แล้วก็แผ่ขยายใหญ่ขึ้นไปอีก ท่ามกลางความโกลาหลวุ่นวาย ในตอนที่ความหวังของทุกคนกำลังจะดับลงนี่เองครับ ความจริงที่หลับไหลมานานแสนนานกำลังจะถูกปลุกให้ตื่นขึ้น โดยนักปราชญ์อาคัส ในตอนนั้นเนี่ย แม้แต่กษัตริย์ผู้ที่เคยเข้มแข็งก็ยังรู้สึกสิ้นหวังครับ ทรงตะโกนถามออกมาเสียงดังเลยว่า เราจะทำเช่นไรดี เป็นคำถามที่สะท้อนความรู้สึกของทุกคนในเมืองเลยนะ ที่กำลังเผชิญหน้ากับบางอย่างที่ พวกเขาไม่เคยรู้จักและไม่เคยเข้าใจมาก่อน และในตอนนั้นเองครับ อาคัสก็ได้เปิดเผยความจริงที่ทุกคนต้องตะลึง สิ่งที่ทุกคนเรียกว่าสุริยคราสทมิฬเนี่ย มันไม่ใช่ปีศาจร้ายอะไรเลย แต่มันคือดวงอาทิตย์ดวงที่สี่ครับ เป็นพี่ชายที่ทุกคนหลงลืมไปแล้ว ผู้ซึ่งเสียสละตัวเองไปอยู่ในความมืด เพื่อคอยรักษาสมดุลของจักรวาลเอาไว้ อาคัสอธิบายต่อครับว่า เขาไม่ได้มาเพื่อทำลาย เขาเพียงแค่หิวโหย และมาเพื่อกินให้อิ่มเท่านั้น โห นี่คือหัวใจของเรื่องเลยนะครับ สิ่งที่ขับเคลื่อนความมืดมิดนี้ ไม่ใช่ความเกลียดชังอะไรเลย แต่เป็นความหิวโหยที่มันยาวนานเหลือเกิน ที่รอวันที่จะได้รับการเติมเต็ม ในเมื่ออาวุธจากภายนอกใช้ไม่ได้ผลเลย หนทางรอดเพียงหนึ่งเดียว จึงมาจากที่ที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนครับ นั่นก็คือ แสงสว่างที่ซ่อนอยู่ข้างในใจของทุกคนนั่นเอง อาร์คัสบอกกับทุกคนครับว่า ยังมีแสงสว่างอีกแบบหนึ่งนะ ที่ความมืดมิดเนี่ยกลืนกินเข้าไปไม่ได้ แสงนั้นเรียกว่า แสงแห่งเจตจำนงครับ มันเป็นแสงที่เกิดจากความกล้าหาญความหวังแล้วก็ความรัก เป็นพลังที่ชาวโซลาริสมีอยู่ในตัวมาตลอดเลยนะ แต่ว่ากลับลืมมันไป เพราะมัวแต่ไปพึ่งพาแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ข้างนอกมากเกินไป แล้วท่านก็ได้มอบหนทางสู่ความสงบสุขให้กับทุกคนครับ เป็นขั้นตอนง่ายๆนะครับ แต่ว่าต้องใช้ความกล้าหาญมากๆเลย อย่างแรกคือ หยุดวิ่งหนี สอง คือ ยอมรับความมืดที่อยู่ตรงหน้า สาม ค่อยๆ หลับตาลงช้าๆ และข้อสุดท้าย ให้มองลึกลงไปในใจของตัวเอง แล้วค้นหาแสงสว่างดวงนั้นให้เจอ แล้วภาพที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นนะครับ โอ้โห มันเป็นภาพที่งดงามแบบหาอะไรมาเปรียบเทียบไม่ได้เลย ชาวเมืองนับล้านคนเลยนะ ค่อยๆ จุดประกายแสงดวงเล็กๆ ในใจของตัวเองขึ้นมา เป็นแสงสีนวลๆอ่อนโยน แต่กลับเต็มไปด้วยความอบอุ่น แล้วแสงเล็กๆ นับล้านดวงนี่แหละครับ ก็รวมตัวกันกลายเป็นลำแสงแห่งความหวังที่ยิ่งใหญ่ พุ่งตรงขึ้นไปโอบกอดความมืดมิดที่อยู่บนท้องฟ้า บทสรุปของเรื่องนี้มันไม่ใช่ชัยชนะจากการต่อสู้เลยครับ แต่เป็นการเดินทางมาถึงของความเข้าใจ และเป็นเหมือนรุ่งอรุณวันใหม่ ที่ทุกสิ่งทุกอย่างได้กลับคืนสู่สมดุลที่มันควรจะเป็นอีกครั้ง สุริยคราสทมิฬไม่ได้ระเบิดหรือสลายหายไปไหนนะครับ ร่างที่มืดมิดนั้นกลับสั่นสะเทือนเบาๆ แต่มันไม่ใช่การสั่นเพราะความเจ็บปวดนะ แต่การสั่นด้วยความโล่งใจ เหมือนได้ปลดปล่อยความหิวโหยที่ต้องแบกรับมาอย่างยาวนาน ในที่สุด พี่ชายผู้หิวโหยก็ได้อิ่มเป็นครั้งแรก และนับจากวันนั้นเป็นต้นมา โลกของเอลิเซียมก็เปลี่ยนไปตลอดกาลเลยครับ ดวงอาทิตย์ทั้งสามดวงน่ะ กลับมาส่องแสงอีกครั้งนะครับ แต่ว่าแสงของพวกมันกลับดูนุ่มนวลลง อ่อนโยนกว่าเดิมเยอะเลย แล้วผู้คนก็ใช่ครับ ทุกคนมีเงาเป็นของตัวเองแล้ว เป็นเหมือนเพื่อนคู่กายที่คอยเตือนใจเรื่องของความสมดุลอยู่เสมอ ดวงอาทิตย์เองก็เหมือนจะเข้าใจนะครับ เลยตกลงกันว่าจะผัดกันขึ้น ผัดกันพักทำให้โลกใบนี้ได้รู้จักกับคำว่ากลางคืนเป็นครั้งแรกเลย และท้ายที่สุด ชาวโซลาริสก็ได้เรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับทั้งแสงสว่างและความมืดมิด อย่างมีความสุขจริง ๆ ค่ะ เรื่องเล่าเรื่องนี้อาจจะทิ้งท้ายอะไรบางอย่างไว้ให้เราได้กลับไปคิดต่อนะครับว่า บางทีแม้แต่ความมืดมิดที่ดูน่ากลัวที่สุด ก็อาจจะเพียงแค่โหยหาความอบอุ่นจากแสงสว่างดวงเล็ก ๆ เท่านั้นเอง เป็นข้อคิดที่อบอุ่นหัวใจมากๆเลยนะครับ